พระยาเวห์เสด็จมาเยี่ยมเยียนประชากรของพระองค์ ทุกครั้ง ที่ประชากรของพระองค์นั้น เอ่ยนามของพระองค์ ร้องเรียกหาพระองค์ และถวาย บางสิ่ง เพื่อให้พระองค์ทรงพอพระทัย อาจจะเป็นการถวาย เครื่องบูชาสำนึกบาป หรืออาจจะเป็นการถวายเครื่องบูชาแห่งการขอบพระคุณ หรือขอความช่วยเหลือ ไม่มีครั้งไหนเลยที่ประชากรของพระองค์ร้องเรียกหาพระองค์ และพระองค์จะไม่เสด็จมาเยี่ยมเยียน ถ้าเขา หัวใจของเขารักเพียงพระองค์ และนมัสการเพียงพระองค์องค์เดียว พระองค์จะเสด็จมาเยี่ยมเยียน ประชากรของพระองค์ พระองค์จะมาเพื่อช่วยกู้พวกเขา พระองค์จะมาเพื่ออวยพรพวกเขา พระองค์จะนำพระสิริของพระองค์มา ร้องเรียกหาพระองค์สิคะ ถวายเครื่องบูชา ให้ท่านเริ่มถวายเครื่องบูชาของท่านในเช้าวันนี้ เริ่มถวายเครื่องบูชาของท่านในเช้าวันนี้ พระองค์จะเยี่ยมเยียนท่านเป็นการส่วนตัว ทำให้พระองค์เห็นว่า ในชีวิตของท่าน พึ่งพาเพียงพระองค์ ในชีวิตของท่าน พระองค์ทรงเป็นองค์จอมเจ้านาย พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระองค์ทรงเป็นผู้ที่เลี้ยงดูชีวิตของท่าน พระองค์เป็นผู้ที่ช่วยกู้ท่าน ให้พระองค์เห็นหัวใจของท่าน ว่าพระองค์ เท่านั้น ท่านจะไม่ปันใจของท่าน ไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราเชื่อว่า ไม่มีสถานการณ์ไหนเลย ที่ยากเกินกว่าพระองค์ ขอพระองค์ทรงอวยพร ประชากรของพระองค์เถิด ขอพระองค์ทรงช่วยกู้เถิด ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ร้องเรียกหาพระองค์ ขอพระองค์เสด็จมาเยี่ยมเยียน ทุกหัวใจ ขอพระองค์เสด็จมา และทำเถิดพระองค์เจ้าข้า ตามที่พระองค์ปรารถนาจะทำ ขอพระองค์เสด็จมาแทรกแซง เราให้พระองค์เป็นเจ้าของชีวิตของเรา เมื่อชีวิตของเราเป็นของพระองค์ ทุกอย่างในชีวิตของเรา ก็จะถูก เปลี่ยน สร้างใหม่ และชีวิตของเรา จะไม่เป็นเหมือนเดิมอีกเลย เราไม่มีความสามารถ ที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆ เรามีความจำกัด เพราะเหตุนี้เราจึงเลือกที่จะพึ่งพาในพระองค์ เราเลือกที่จะไม่พึ่งพากำลังของเรา แต่เราเลือกที่จะพึ่งพา ในความรัก ในความเมตตา ในพระคุณ ของพระองค์ พระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์เสด็จมาเยี่ยมเยียน และแทรกแซง ให้ทุกอย่างเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของเรา แม้แต่ความคิดจิตใจของเราเอง ข้าพระองค์ขอให้พระองค์เข้ามาแทรกแซง หากความคิดของเราไม่ถูกต้อง หากจุดมุ่งหมายในชีวิตของเรานั้น ไม่ใช่จุดมุ่งหมายที่พระเจ้ากำหนดไว้ หากสิ่งที่เราตั้งใจจะทำนั้น จะทำให้เราล้มเหลวทำให้เราสูญเสียทรัพย์สิน ทำให้เราเสียเวลา หรือด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม ขอพระองค์เสด็จมาแทรกแซง เพื่อเราจะ อยู่ในแผนการ และข้าพระองค์เชื่อว่าแผนการของพระเจ้านั้นเป็นแผนการที่ดียอดเยี่ยม ข้าพระองค์เชื่อและวางใจในพระองค์ พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์แสวงหาสันติสุขที่แท้จริงในพระองค์ สันติสุขที่เกิดขึ้นแม้ข้าพระองค์อยู่ในสถานการณ์ ที่ดูเหมือนไม่ดี ข้าพระองค์แสวงหาสันติสุขนั้น สันติสุขที่เกิดขึ้นทุกครั้ง ที่ข้าพระองค์อยู่ใกล้พระองค์ ขอพระองค์เสด็จไปเยี่ยมเยียน ผู้ที่กำลังแสวงหาพระองค์อยู่ เมื่อพระองค์ทรงอยู่ใกล้เขา เขาจะเกิดสันติสุข อย่างอัศจรรย์ความเชื่ออย่างอัศจรรย์ ไม่มีปัญหาไหน ที่จะต่อสู้พระองค์ได้ ไม่มีอำนาจไหนที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าพระองค์ ขอพระองค์เสด็จไปเยี่ยมเยียนและแทรกแซง ขอให้ทุกคน ที่หัวใจของเขา รู้ในน้ำพระทัยของพระองค์ รู้ในพระทัยของพระองค์ และเขารู้ว่าพระเจ้า ที่ทรงสละพระบุตรของพระองค์นั้น มาตายเพื่อเขานั้น ไม่มีทางที่จะมีแผนการที่ไม่ดีต่อชีวิตของเขา ผู้ที่รู้และเข้าใจ และเขาบอกกับพระองค์ว่า ลูกปรารถนาจะอยู่ในแผนการของพระองค์ แม้ลูกไม่รู้ว่าแผนการของพระเจ้านั้นคืออะไร ลูกอาจจะไม่ได้รู้จนถึง ที่สุดปลาย แต่ลูกวางใจในแผนการของพระองค์ ว่านั่นคือสิ่งที่ดียอดเยี่ยมสำหรับชีวิตของลูก และลูกอยากจะเห็นมันเหลือเกิน ลูกอยากจะเห็นมันด้วยตาเนื้อของลูก ว่าแผนการของพระเจ้า ที่จะสำเร็จ ผ่านชีวิตของลูกในโลกนี้นั้นคืออะไร ลูกตื่นเต้นที่จะได้รับ ลูกเฝ้ารอคอยที่จะเห็น ลูกจะไม่มีชีวิตอยู่ไปเพียงวันๆโดยไร้ ความคาดหมายหรือความคาดหวังที่ลูกจะมีต่อพระองค์ ลูกจะไม่อยู่อย่างคนที่รอวัน ที่จะหมดลมหายใจ แต่ลูกจะอยู่อย่างคนที่ ตื่นเต้นและรอคอย ที่จะได้พบความแสนดีของพระเจ้า ในขณะที่ลูกอยู่ในโลกนี้ พระองค์ทรงเป็นจริง ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ใครก็ตาม ที่เขามีหัวใจเช่นนี้ และเขาอธิษฐานต่อพระองค์เช่นนี้ ขอพระองค์เสด็จไป เยี่ยมเยียนพวกเขา และให้ชีวิตของพวกเขาเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า พระนามของพระเจ้าที่เรารู้จัก นั่นคือสิ่งที่พระองค์จะทรงกระทำ ต่อคนของพระองค์ให้ปรากฏในโลกนี้ พระนามของพระเจ้าที่ถูกจารึกไว้ในพระคัมภีร์ ไม่ใช่มีเพียงเพื่อเราจะได้รู้ ว่านามของพระองค์มีอะไรบ้างแต่พระนามของพระเจ้าทุกพระนาม นั่นคือสิ่งที่พระองค์จะสำแดงกับเรา และให้เรามีประสบการณ์ ในขณะที่เราอยู่ในโลกนี้ คนที่เชื่อ ก็จะสามารถ เห็น ว่าพระลักษณะของพระเจ้า ผ่านพระนามของพระองค์นั้น เป็นจริงในชีวิตของเขาอย่างไร พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งการช่วยกู้ และพระนามนี้จะเกิดขึ้น กับทุกคนที่เชื่อ ข้าพระองค์ขออธิษฐาน ด้วยความเชื่อว่าทุกคนที่เชื่อว่า พระองค์เป็นพระเจ้าแห่งการช่วยกู้เขาจะได้รับการช่วยกู้จากพระองค์ พระนามของพระเจ้า คือชัยชนะคือธงชัย คนที่เชื่อ ก็จะได้เห็น ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่นำชัยชนะมาให้กับเขา ไม่ใช่ตอนที่เขาจากไปและไปอยู่กับพระองค์แต่ในขณะที่เขาอยู่ในโลกนี้ เขาจะมีประสบการณ์ พระองค์ทรงเป็น ผู้เลี้ยง และเขาจะเห็นด้วยตาของเขา และเขาจะวางใจ และรู้ว่า พระองค์จะทรงเลี้ยงดูเขา พระองค์จะจัดสรรหาให้กับเขา ถ้าเขาตกงานเขาจะได้งาน และเป็นงานที่ดี ถ้าเขาขัดสน พระองค์ก็จะประทานการเลี้ยงดูให้กับเขา เขาจะวางใจในพระองค์ จนไม่มี สถานการณ์ไหนเลย ที่ทำให้เขาเองนั้น หวาดหวั่น หรือเกิดความกลัวอีกต่อไป คนของพระเจ้าจะไม่ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ด้วยความกลัว คนของพระเจ้าจะไม่อยู่ในโลกนี้ด้วยความเศร้าสร้อยเศร้าโศก แต่เขาจะอยู่ในโลกนี้ด้วยความชื่นชมยินดีเพราะพระเจ้าของเขาทรงสถิตกับเขาอยู่ในโลกนี้ พระบิดาเจ้าข้า ขอพระวิญญาณของพระองค์ทรงเคลื่อนไหว ขอพระวิญญาณของพระองค์ทรงเคลื่อนไหว ขอทรงให้ทุกคน ที่หัวใจของเขาบอกว่า ทรงเป็นองค์จอมเจ้านาย เขาจะมีประสบการณ์ ว่าเขาคือประชากรของพระองค์ และไม่มี สิ่งไม่ดี ที่จะชนะเหนือชีวิตของเขา แม้ปัญหาเข้ามาปัญหานั้นก็จะพ่ายแพ้ไปมันจะออกไป ในเพียงชั่วข้ามคืน ความเชื่อที่คิดว่า ปัญหานั้นใหญ่โต และคงไม่มีทางชนะ หรือคงจะต้องอยู่ในปัญหานั้นไปอีกนาน หลายๆปี หลายๆเดือน จะไม่เกิดขึ้นกับประชากรของพระองค์ เขาจะภาคภูมิใจที่เขาได้เป็นประชากรของพระองค์ และเขามั่นใจ ว่าแม้ คนในโลกนี้มองไม่เห็นพระเจ้า แต่พระเจ้าองค์นี้ทรงสถิตอยู่กับเขา ฮาเลลูยา ข้าพระองค์เชื่อ ยิ่งข้าพระองค์รู้จักพระองค์มากขึ้นเท่าไหร่ พระองค์ก็เป็นจริงในชีวิตของข้าพระองค์มากขึ้นเท่านั้น ข้าพระองค์มองเห็นว่าพระองค์ทรงทำสำเร็จแล้ว ในชีวิตของข้าพระองค์ และในชีวิต พี่น้องแห่งความเชื่อของข้าพระองค์ พระองค์ทรงทำสำเร็จแล้ว ทรงชนะแล้ว และพระองค์จะเป็นผู้ที่นำชัยชนะนั้นมาให้กับเรา เราไม่ได้ชนะด้วยกำลังของเราหรือสติปัญญาของเราเอง แต่เราชนะด้วยกำลังของพระเจ้า ข้าพระองค์จึงสามารถยิ้มได้หัวเราะได้ชื่นชมยินดีได้ ความชื่นชมยินดีไม่ใช่เพราะข้าพระองค์ได้รับ หรือเห็นแล้ว แต่ความชื่นชมยินดี เกิดขึ้น ด้วยความเชื่อของข้าพระองค์ที่ข้าพระองค์เห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้นด้วยตาของข้าพระองค์แล้วนะคะ ขอพระองค์ทอดพระเนตร ผู้ที่มีความเชื่อ เพราะเขาเชื่อ เขาจึงได้รับ เพราะเขาเชื่อ มันจึงปรากฏอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว นามเดียวที่เราจะยกย่องคือนามขององค์พระเยซู และเราอธิษฐาน ต่อพระเจ้าพระบิดา เราดำเนินชีวิต ติดตามพระองค์ด้วยความช่วยเหลือและด้วยการทรงนำที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพระองค์จะติดตามพระองค์ตลอดชีวิตของข้าพระองค์ ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ในพระนามพระเยซู เอเมน